ผมอยากให้เราเข้าใจเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับพระวจนะพระเจ้าด้วย ว่าคริสตจักรเนี่ยจำเป็นจะต้องโดนข่มเหงคำสอนของพระเยซูเกี่ยวกับเรื่องของการข่มเหงของผู้เชื่อนะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าเราจะถูกข่มเหงถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมนะครับ วันนี้นะครับผมมาแบ่งปันในเรื่องคริสตจักรที่สมดุลนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าคริสตจักรที่โดนข่มเหงนะครับ วันนี้นะครับผมอยากแบ่งปันเกี่ยวกับมุมมองด้านหนึ่งนะของคริสตจักรของพระเยซูว่าเราจะโดนข่มเหง ต้องยอมรับนะครับตั้งแต่ผมเป็นคริสเตียนมาเนี่ย ไม่เคยมีการข่มเหง ที่รุนแรงมากนัก ในประเทศไทยนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่สงบ แล้วก็แทบจะไม่มีเรื่องพวกนี้เลยนะครับแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเมื่อเรามาดูในพระคัมภีร์นะครับคริสตจักรที่จะเกิดผลเนี่ย จำเป็นจะต้องโดนข่มเหงนะครับ เป็นเรื่องปกติซะด้วยซ้ำนะครับตลอดประวัติศาสตร์ของคริสตจักรพระเยซูเนี่ยอยู่ในการข่มเหงมาตลอดนะครับ แล้วเป็นสิ่งที่ถูกสัญญาเอาไว้กับผู้เชื่อซะด้วยซ้ำว่าถ้าเราตั้งใจติดตามพระองค์เนี่ยเราจะโดนข่มเหงนะครับ แน่นอนนะครับช่วงที่ผ่านมามีการกล่าวร้องเรียนคริสตจักรนะครับในด้านต่างๆแล้วก็ไปออกสื่อนะครับสื่อเนี่ยก็มี2อย่างนะเรื่องมันน่าสนใจมากๆกับ ตั้งใจจะให้ออกให้ได้นี่นะครับซึ่งตอนนี้นะครับคริสตจักรก็อยู่ในกระบวนการที่ดำเนินการต่างๆนะครับตาม ที่เหมาะสมแล้วก็ได้พูดคุยกันในคณะกรรมการนะครับ แต่ผมไม่ได้มาบอกว่าท่านต้องเชื่อผมนะครับหรือว่าสอนให้เราปิดหูปิดตานะครับ หรือว่าต้องเชื่อคริสตจักรอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าท่านเป็นคริสตจักรเป็นสมาชิกที่นี่มานานพอนะครับท่านก็จะรู้จักดีว่าคริสตจักรเราเป็นเหมือนอย่างที่ในข่าวหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้พี่น้องสบายใจว่าผมดำเนินการอยู่แต่ว่าด้วยความรอบคอบนะครับก็มีการปรึกษากันอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็จะมีการชี้แจงกับ สังกัดที่เราขึ้นอยู่นะครับในช่วงประมาณวันที่ 25-26 เนี่ยนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยผมอยากให้เราเข้าใจเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับพระวจนะพระเจ้าด้วยว่าคริสตจักรเนี่ยจำเป็นจะต้องโดนข่มเหงแล้วคำสอนนี้ก็เป็นคำสอนของพระเยซูเองนะครับ คำสอนของพระเยซูเกี่ยวกับเรื่องของการข่มเหงของผู้เชื่อนะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าเราจะถูกข่มเหงถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมนะครับ ในมัทธิวบทที่5ข้อที่10บุคคลผู้ใดถูกข่มเหงเพราะเหตุความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุขเพราะอาณาจักรแห่งสวรรค์เป็นของเขานะครับ เมื่อเขาติเตียนข่มเหงและนินทาว่าร้ายท่านทั้งหลายเป็นความเท็จ เพราะเราท่านจะเป็นสุขนะครับจงชื่นชมยินดีอย่างเหลือล้นเพราะบำเหน็จของท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์ เพราะเขาได้ข่มเหงศาสดาพยากรณ์ที่อยู่ก่อนหน้าท่านเหมือนกันนะครับแบบว่าผมเนี่ยน่าจะมีบำเหน็จ บริบูรณ์บนสวรรค์แน่ๆนะครับเพราะว่าโดนข่มเหงนะครับคำว่าข่มเหงคำนี้นะครับใช้ภาษาเดิมคำว่าไดโอโกนะครับคำว่าไดโอโกเนี่ย ไม่ได้แปลว่าการทุบตีนะไม่ได้แปลว่าการทำร้ายร่างกายนะครับแต่ว่าความหมายที่เป็นรูปธรรมที่สุดของคำว่าไดโอโกแปลว่าไล่ตามหรือไล่ล่านะครับ เป็นภาพของคนที่กำลังไล่ล่าใครสักคนเป็นทหารที่กำลังไล่ล่าตามศัตรูที่กำลังหนี เป็นภาพของการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเพื่อไล่ล่าตามบางสิ่งหรือตามบางคน บุคลิกของการข่มเหงจึงเป็นลักษณะของการไม่ลดละ ไล่ล่าพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะโจมตีและว่าร้ายใครสักคนนะครับอย่างไม่ลดละนะครับทำอย่างต่อเนื่องทำมาตลอดนะครับ สิ่งนี้นะครับประยุกต์ใช้ได้ในพันธสัญญาใหม่นะครับก็จะถูกใช้ในบริบทหลักๆก็คือเรื่องของการข่มเหงนะครับหรือ persecute คำว่า คำนี้นะครับเชื่อมโยงกับ ลักษณะของการไล่ล่าหรือการข่มเหงนะครับ เป็นการตามไล่ล่าในสมัยของพระคัมภีร์ก็มีการในมัทธิว5ข้อที่10คนที่ถูกข่มเหงเหตุเพราะความชอบธรรม ยอห์น15ข้อ20ถ้าเราข่มเหง ถ้าพวกเขาข่มเหงเราเราก็จะข่มเหงท่านด้วยนะครับกิจการบทที่9ข้อที่4ซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไมนะครับบริบทของไดโอโก้เนี่ย จึงไม่ใช่เป็นการโต้เถียงนะครับแต่เป็นลักษณะของการปฏิบัติการอย่างก้าวร้าวและอันตราย นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของการข่มเหงจะมีลักษณะแบบนี้และในยุคสุดท้ายนะครับที่ถ้าเราได้หลงเข้าไปในกาลียุคก็จะมีการไล่ล่าคริสเตียน อย่างเข้มข้นจริงๆนะครับเป็นภาพของการไล่ล่าอย่างไม่ลดละเพื่อจะทำร้ายและข่มเหงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับยังได้อธิบายเพิ่มเติมไปด้วยว่านอกจากการไล่ล่าซึ่งผมเชื่อว่า ในช่วงเวลาหนึ่งอาจจะมีการไล่ล่าทางกายภาพนะครับ ยังรวมไปถึงการพูดนินทาว่าร้ายหรือการโกหก เพื่อจะใส่ร้ายนะครับสิ่งนี้นะครับเป็นการใช้ถ้อยคำที่โกหกเพื่อใส่ร้ายถ้าท่านเจอใส่ร้ายในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงนะครับสิ่งนั้นเป็นสัญลักษณ์ว่าท่านกำลังโดนข่มเหงอยู่นะครับสิ่งนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในพระคัมภีร์ที่พระคัมภีร์บอกว่าผู้เผยวจนะ คนที่รับใช้พระเจ้า ในลักษณะที่เป็นผู้นำผู้ที่พระเจ้าเจิมเพื่อทำภารกิจสำคัญเนี่ยก็ถูกไล่ล่าเช่นนี้เหมือนกันนะครับ
เบธเอลไตริงกัวคือสถาบันที่ปลูกฝังเด็กๆ ให้เติบโตในทางของพระเจ้า เราเน้นสร้างรากฐานชีวิตคริสเตียนอย่างมั่นคง เด็กๆ ได้เรียนรู้การนมัสการ ฝึกเทศนา และใช้ชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ตามสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้ว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาชราแล้ว เขาจะไม่พรากจากทางนั้น
โมเสสนะครับในอพยพบทที่17ข้อที่4โมเสสจึงร้องทูลพระเยโฮวาว่าข้าพระองค์จะทำอย่างไรกับชนชาตินี้เขาเกือบจะเอาหินขว้างข้าพระองค์ให้ตายอยู่แล้วพี่น้องเอาหินขว้างนี่เป็นเรื่อง ใหญ่นะเหมือนกับประมาณว่าจะเอามีดมา แทงอ่ะนะครับเพราะว่าหินเนี้ยเมื่อโยนไปโดนกะโหลกเนี่ยนะครับกะโหลกเปิดนะครับสมองไหลเลยนะครับเพราะฉะนั้น เป็นความรุนแรงของคนที่พยายามจะทำร้ายโมเสสที่เป็นตัวแทนของพระเจ้านะครับ เอลียานะครับใน1พงศ์กษัตริย์บทที่19ข้อที่10ท่านทูลว่าข้าพระองค์ร้อนรนเพื่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าจอมโยธายิ่งนักเพราะประชาชนอิสราเอลได้ทอดทิ้งพันธสัญญาของพระองค์ พังแท่นบูชาของพระองค์ลงเสียและประหารผู้พยากรณ์ของพระองค์เสียด้วยดาบนะครับ ข้าพระองค์อยู่ผู้เดียวและเขาทั้งหลายแสวงชีวิตข้าพระองค์เพื่อจะเอาไปเสียมีคนแสวงหาชีวิตของผู้เผยวจนะเอลียานะครับจะฆ่าเสียให้ได้นะครับ มีคายานะครับใน1พงศ์กษัตริย์22ข้อที่24แล้วเสเดคียาบุตรชายเค นาอานาได้เข้ามาใกล้และตบแก้มมีคายาพูดว่าพระวิญญาณพระเยโฮวาไปจากข้าพูดกับเจ้าได้อย่างไรไม่ต้องเห็นไหมจะมีการข่มเหง นะครับเกิดขึ้นกับถ้าท่านเป็นคนที่จริงจังในการติดตามพระเจ้านะครับ เมื่อท่านถูกข่มเหงในลักษณะของการข่มเหงนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผู้เผยวจนะ ในสมัยของพระคัมภีร์เนี่ยโดนมาก่อนนะครับเยเรมีในเยเรมีบทที่20ข้อที่2ปาชเฮอร์ก็ตีเยเรมีผู้พยากรณ์และจับท่านใส่คาซึ่งตั้งอยู่ทางประตูเบนยามินด้านบนแห่งพระนิเวศของพระเยโฮวานะครับสิ่งนี้ก็คือว่าเยเรมีนะครับถูก ตีนะครับแล้วก็จับใส่คาไว้นะครับ ก็คือถูกทำร้ายจุบจับแบบใส่กุญแจมืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ อาโมสนะครับในอาโมสบทที่7ข้อ12และอามาซิยาพูดกับอาโมสว่าโอ้ท่านผู้ทำนายไปเถิดจงหนีไปเสียจากแผ่นดินยูดาห์ไปรับประทานอาหารที่นั่นและพยากรณ์ที่นั่นเถิดอย่ามาพยากรณ์ที่เบธเอลอีกเลยเพราะนี่เป็นสถานบริสุทธิ์ของกษัตริย์ถูกไล่ด้วยนะครับ เสคาริยา2พงศาวดาร24ข้อที่20นะครับพระวิญญาณพระเจ้าจะสวมทับเสคาริยาบุตรชายเยโฮยาดาปุโรหิต ท่านได้ขึ้นเหนือประชาชนนะครับและกล่าวว่าพระเจ้าตรัสว่าทำไมท่านทั้งหลายละเมิด พระบัญญัติของพระเยโฮวาอันเป็นเหตุให้ท่านเจริญขึ้นไม่ได้ถ้าท่านทั้งหลายได้ยอดทิ้งพระเยโฮวาพระองค์จะทรงทอดทิ้งท่านนะครับและเขาทั้งหลายก็คิดร้ายต่อท่านโดยบัญชาของกษัตริย์เขาทั้งหลายจึงขว้างหินท่านด้วยหินนะโดนขว้างด้วยหินอีกนะครับแบบว่าพี่น้องเห็นความชัดเจนนะว่าการข่มเหงเมื่อเรามีโอกาสปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอย่างจริงจังพูดพระวจนะอย่างไม่ประนีประนอมนะครับเราจะกลายเป็นคนที่โดนข่มเหงนะครับเราคนจะโจมตี ว่าร้ายถ้าทำร้ายร่างกายไม่ได้ก็จะไปในหมวดหมู่ของการนินทาว่าร้ายหรือใส่ความเท็จนะครับ ตัวอย่างของผู้เผยพระวจนะก็ถูกใส่ความเท็จเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อพี่น้องเป็นผู้รับใช้พระเจ้าจริงๆนะครับตั้งใจติดตามพระเจ้าอย่างจริงจัง ท่านจะโดนข่มเหง แต่ถ้าท่านไม่โดนผมก็ไม่ได้แปลว่าท่านไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับแต่บำเหน็จอาจจะไม่ได้มากเท่ากับคนที่โดนข่มเหงนะครับ พี่น้องรู้ไหมเราสามารถเลือกชีวิตได้ว่าเราจะเป็นคนที่สร้างความเปลี่ยนแปลง หรือเราจะเป็นคนที่หลบอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับคนที่ประนีประนอมเป็นคนที่ไม่ได้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับคนที่ไม่กล้าเสี่ยง ไปในความเชื่อการทำบางเรื่อง ประนีประนอมท่านไม่ได้เป็นคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะตอนที่ ซาอูลเนี่ยเต็มล้นด้วยพระวิญญาณนะครับเอาบัวมาหั่นเป็นท่อนๆแล้วบอกว่าถ้าใครไม่ออกมาติดตามซาอูลและซามูเอลจะหั่นให้มันเหมือนบัวตัวนี้ แต่ตอนที่เขาขาดพระวิญญาณพระเจ้าไปนะครับ ศัตรูมาท้าทายทุกวันเขาก็ไม่สู้ นะครับเขาประนีประนอมที่จะทำการถวายสัตบูชาแทนซามูเอลเพราะเกรงใจผู้คน พี่น้องหลายครั้งนะครับเราเลือกได้ว่าชีวิตนี้มันมีชีวิตเดียวนะ แล้วมันก็ใกล้มากด้วยนะครับเลือกเอาว่าท่านจะยืนหยัดหรือท่านจะเป็นพวกไร้กระดูกสันหลัง นะครับเลือกเอาว่าวันนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ในครอบครัวหรือท่านจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักอีกต่อไปนะครับ หลายครั้งนะครับเมื่อเราสอนพระวจนะด้วยถ้อยคำอันมีหลักนะครับหรือเรากล้าเตือนใครสักคนที่ทำผิดนะครับจะมีคนไม่พอใจเราอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคนขาดปัญญาก็ใช้เนื้อหนังนะครับเมื่อท่านเตือนเขาเขาจะทำให้ท่านอายนะครับ จะหันขึ้นมาต่อสู้ท่านแล้วก็จะต่อต้านท่านนะครับ ต่อมานะครับสาเหตุที่เราโดนข่มเหงนะครับ ในยอห์นบทที่15ข้อ18ถ้าโลกนี้เกลียดชังท่านทั้งหลายท่านจงรู้ ท่านทั้งหลายก็รู้ว่าโลกได้เกลียดชังเราก่อนคือโลกเนี่ยเกลียดชังพระเยซูโลกนี้ไม่ใช่ของพระเจ้านะครับอย่าไปเรียกหาความยุติธรรม อะไรบางอย่างที่มากนักในความคิดผมเพราะว่า โลกนี้ไม่ใช่เป็นของพระเจ้านะครับถ้าท่านทั้งหลายเป็นของโลก โลกจะรักท่านซึ่งเป็นของโลก แต่เพราะท่านไม่ใช่ของโลกแต่เราได้เลือกท่านออกจากโลกเหตุฉะนั้นโลกจึงเกลียดชังท่าน พี่น้องเอเมนไหมจงระลึกถึงคำที่เราได้กล่าวแก่ท่านทั้งหลายแล้วว่าทาสไม่ได้ใหญ่กว่านายของเขา นะครับถ้าเขาข่มเหงเราเขาก็ต้องข่มเหงท่านทั้งหลายด้วย ถ้าเขาปฏิบัติตามคำเราเขาจะปฏิบัติตามคำของท่านทั้งหลายด้วยพี่น้องเห็นไหมหมายว่าถ้าเราเป็นทาสพระเยซู เราจะโดนข่มเหงแต่ถ้าเราไม่ใช่ทาสพระเยซูเราเป็นทาสเงิน เราเป็นทาส ความกลัว เราเป็นทาส อะไรบางอย่างในโลกนี้เราก็จะเป็นที่รักของโลกนี้ เราเป็นคริสเตียนประนีประนอม โลกนี้ก็จะรักเรา แต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ประนีประนอมโลกนี้จะเกลียดชังเราและถ้าเขาข่มเหงพระเยซูยังไง เขาก็จะข่มเหงท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจ อย่าประหลาดใจว่าท่านจะโดนข่มเหงนะครับ โลกที่เกลียดชังพระเยซูจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงข่มเหงคริสเตียนนะครับทาสไม่ใหญ่กว่านายของเขาแต่หลายคนไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ เพราะว่า ท่านอาจจะไม่ใช่ทาสพระเยซูก็ได้นะครับ พระคัมภีร์ได้บรรยายนะครับว่าลักษณะการข่มเหงในยุคสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะตอนนี้เราเข้ามาสู่ การเห็นภาพอย่างแท้จริงเลยนะครับในลูกาบทที่21ข้อที่12แต่ก่อนเหตุการณ์เหล่านั้นเขาจะจับท่านไว้ เขาจะข่มเหงท่านและมอบท่านไว้กับธรรมศาลาและในคุก พาท่านไปต่อหน้ากษัตริย์และเจ้าเมืองเหตุเพราะนามของเรา การนั้นเกิดขึ้นแก่ท่านเพื่อท่านจะได้เป็นพยาน เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องปลงใจไว้ว่าจะไม่คิดนึกก่อนว่าจะแก้ตัวอย่างไรจะมีการใส่ร้ายกล่าวหา แล้วเราจะไม่จะต้องไปให้การนะครับและมันบีบอกว่าไม่ต้องไปนั่งคิดหรอกว่าจะต้องให้การยังไง ด้วยเราจะให้ปากและปัญญาแก่ท่านซึ่งศัตรูทั้งหลายของท่านจะต่อต้านและคัดค้านไม่ได้พระเจ้าจะให้ถ้อยคำที่มีสติปัญญากับเราในการให้การต่อหน้าศาลหรือต่อหน้าธรรมศาลานะครับ ลักษณะการข่มเหงที่เกิดขึ้นจึงไปในมุมมองของการฟ้องร้องนะครับ ไปลักษณะของการฟ้องร้องนะครับพระคัมภีร์ได้ระบุว่ามีการจับกุมตัวนะครับ มีการ แน่นอนการที่จะต้องไปพูดต่อหน้ากษัตริย์หรือต่อหน้าธรรมศาลาจำเป็นจะต้องมีข้อกล่าวหา เพราะฉะนั้นลักษณะที่จะเกิดขึ้นอย่างมากนะครับในการข่มเหงก็คือมีการไปฟ้องร้อง มีการไปกล่าวหา กับองค์กรที่เป็นองค์กรทางศาสนาหรือ กฎหมายบ้านเมืองนะครับนี่คือการที่จะเกิดขึ้นเพราะจำเป็นต้องมีการให้การ เพราะฉะนั้นนะครับ จะมีการมอบไว้กับธรรมศาลาหรือ ฟ้องร้ององค์กรทางศาสนานะครับ เราจะมีการจับไปจำคุก เพราะจะมีการพึ่งพากฎหมาย ในการ ข่มเหงคริสเตียนนะครับ เพราะจำเป็นต้องไปอยู่ต่อหน้าผู้มีสิทธิอำนาจนะครับ หมายคนเหล่านั้นที่ข่มเหงท่านนะครับจะยืมมือนักศาสนา และจะมีการใช้ระบบกฎหมายมีการฟ้องร้องด้วยระบบกฎหมายในโลกนี้นะครับเพื่อนำท่านไปศาล เพื่อจะจำคุกท่าน สิ่งที่เปโตรจะเจอก็คือมีการกล่าวหาสิ่งที่พระเยซูโดนก็คือมีการกล่าวหานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านเป็นทาสพระเยซูจริงๆวันหนึ่งนะครับถ้าท่านยืนหยัด ท่านอาจจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ เหตุฉะนี้นะครับเราจึงมีโอกาสเป็นพยานกับคนเหล่านั้นเหตุผลก็คือเพื่อเราจะมีการเป็นพยาน แต่พระเจ้าจะให้ถ้อยคำในการตอบที่ศัตรูคัดค้านไม่ได้นะครับ สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราตอบสนองนะครับจากเหตุการณ์การข่มเหงก็คือมัทธิว5ข้อ44เราบอกท่านว่า จงรักศัตรูของท่านจงอวยพรผู้ที่แช่งท่านจงทำดีต่อผู้ที่เกลียดชังท่านจงอธิษฐานเพื่อผู้ที่ปฏิบัติต่อท่านอย่างเหยียดหยามและข่มเหงนั้นนะครับเขาจะข่มเหงเหยียดหยามท่านพูดจาดูถูกนะครับสารพัดนะบอกไม่มีงานทำบ้างอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะเป็นกลยุทธ์ ที่ศัตรูจะใช้เป็นเรื่องปกตินะครับ จากคำสอนของพระเยซูนะครับเรามาดูจริงๆว่าในพันธสัญญาใหม่มีการข่มเหงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ การข่มเหงในยุคปีคศ30ถึงปีคศ100นะครับการข่มเหงในคริสตจักรยุคแรกที่ถูกบันทึกไว้ในพันธสัญญาใหม่นะครับมีเช่นนะครับ ผู้นำศาสนายิวเนี่ยคริสตจักรถูกมองเป็นนิกายของศาสนายิวที่อันตรายและสอนผิดไปจากคำสอนดั้งเดิม มีการข่มเหงพระเยซูนะครับจับพระเยซูไปตรึงกางเขนการข่มเหงอัครทูตนะครับมีอย่างเช่นเปโตรกับยอห์นถูกจับกุมข่มขู่เฆี่ยนตีโทษฐานที่เทศนาในพระนามของพระเยซูสเตเฟนถูกประหารโดยการใช้หินขว้างจนตายนะครับคนแรกของคริสตจักรซาโลแห่งทาซัสนะครับ เป็นฟาริสีผู้เคร่งศาสนาทำลายคริสตจักรอย่างจริงจังนะครับแล้วก็จะไปกับกลุ่มคริสเตียนที่ดามัสกัสด้วยสุดท้ายจะเจอพระเยซู เฮโรดอากริปปานะครับ ได้ประหารยากอบซึ่งเป็น พี่ชายของยอห์นด้วยดาบและจับเปโตรขังคุกเพื่อเอาใจชาวยิวในกิจการบทที่12พี่น้องจะเห็นว่า องค์ประกอบของคริสตจักรสมัยแรกจึงมีการข่มเหงด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าประเทศไทยจะมีการข่มเหงในรูปแบบไหนอีก แต่ผมเชื่อว่านี่เป็น อันแรกๆเลยนะในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่มีการทำแบบนี้นะครับ จาก ต่อมานะครับเป็นการข่มเหงจากทางการโรมันนะครับช่วงแรกเนี่ยโรมันเนี่ยมองคริสเตียนเป็นแค่กลุ่มย่อยของศาสนายิวแต่เมื่อความเชื่อคริสเตียน แพร่หลายมากขึ้นจึงเกิดความขัดแย้งนะครับอย่างแรกเกิดความขัดแย้งทางเศรษฐกิจช่างทำรูปเคารพที่เอเฟซัสเสียผลประโยชน์จากการขายรูปเคารพอาร์เทมิสนะครับปลุกปั่นคนให้ต่อต้านเปาโลมีการต่อสู้มีการข่มเหงคริสเตียนหรือเปาโลนะครับตีจนตายเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ฟื้นจากความตาย แล้วในช่วงแรกนะครับคริสเตียนก็ปฏิเสธการบูชาจักรพรรดินะครับในช่วงปลายยุคพันธสัญญาใหม่ นะครับในพระธรรมวิวรณ์จึงมีการข่มเหงจากจักรวรรดิโรมันว่าทำไมไม่กราบไหว้ กษัตริย์โรมันนะครับคนโรมันเนี่ยเชื่อว่าถ้าใครสักคนเนี่ยไม่ปฏิบัติหรือบูชาพระของเขาจะทำให้วิบัติเกิดขึ้นแก่ชุมชน เพราะฉะนั้นเขาเลยจึงบังคับให้ทุกคนเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการนมัสการพระโรมันแต่คริสเตียนไม่ทำนะครับ ต่อมานะครับ การข่มเหงในประวัติศาสตร์คริสตจักรหลังยุคพันธสัญญาใหม่นะครับประวัติศาสตร์ 2,000 กว่าปีของคริสตจักรเนี่ยมีการข่มเหงมาในรูปแบบแตกต่างกันเต็มไปหมดเลยนะครับในยุคสมัยโรมันตั้งแต่ปีคศ 64 ถึง 313 เนี่ย มีการข่มเหงใหญ่นะครับในคริสตจักรซึ่งต้องเผชิญเกือบ 250 ปี การข่มเหงไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาแต่รุนแรงเป็นระลอกระลอกตามนโยบายของจักรพรรดิแต่ละองค์นะครับ ต่อมาอย่างเช่นนะครับกษัตริย์เนโรนะครับในคศ 64 กล่าวหาว่าคริสเตียนเป็นผู้วางเพลิงกรุงโรมจริงเนโรเป็นคนวางเอง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมีแค่บริเวณเดียวในกรุงโรมที่ไฟไม่ไหม้ก็คือสลัมของคนงานซึ่งเป็นคริสเตียนทั้งหมด จึงใช้หลักการของตาแทนตาฟันแทงฟัน ก็เลยจับคริสเตียนเนี่ยเผากรุงโรมก็เลยจับมาเผาเป็นคบเพลิงแทนนะครับซึ่งจริงๆเขาต้องการพื้นที่ไปทำวังเขาก็เลยเผากรุงโรมนะครับเปโตรกับเปาโลก็พลีชีพในยุคของกษัตริย์เนโรนะครับอาจารย์เปาโลถูกตัดหัว นะครับจะพลเมืองโรมันจะไม่ได้ใช้วิธีการตรึงกางเขนนะครับจะตัดหัวผมไปสถานที่ที่ตัดหัวเปาโลมาแล้วนะครับเขาสร้างเสาโอบิลิสนะของอียิปต์เนี่ยเป็นตัวเหมือนกับน่าจะเป็นมูสู้กับ เปาโลไว้ตรงนั้นด้วยนะครับเสาเบลเลอร์เลยนะครับอยู่ในกรุงโรมนะครับปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับต่อมาสมัยจักรพรรดิดอมิเชียนนะครับในปีคศ 81-96 บังคับให้คนกราบไหว้พระองค์ดังเป็นพระเจ้านะครับคริสเตียนที่ปฏิเสธก็ถูกลงโทษนะครับเชื่อว่ายอห์นถูกเนรเทศไปเกาะปัตมอสในยุคนี้นะครับก็ถูกข่มเหงอีกนะครับ จักรพรรดิเดซิอัสในปีคศ 250 นะครับออกกฤษฎีกาให้พลเมืองทุกคนต้องถวายเครื่องบูชาแก่เทพเจ้าโรมันทั่วทั้งจักรวรรดิเพราะเขาเชื่อว่าถ้าใคร ทำตัวแตกแยกนะพระโรมันจะโกรธและลงโทษทั้งหมดนะครับเขาเลยบังคับ ซึ่งเป็นการข่มเหงอย่างเป็นระบบครั้งแรกนะคริสเตียนจำนวนมากเลยนะครับถูกจับมาสังหารและหลายคนก็ละทิ้งความเชื่อไปในยุคนั้นนะครับอย่าคิดนะว่าทุกคนจะสามารถทนต่อการข่มเหงได้ไม่จริงครับ ไม่จริง บางคนก็จะทนไม่ได้นะครับเราไม่เคยยกน้ำหนัก10โลอยู่ดีเราไปยกเราไม่มีทางยกได้เลยนะ ถึงแม้เราจะตั้งใจขนาดไหนนะครับสุดท้ายเราก็จะคริสเตียนที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายและเรียบง่ายอาจจะสะท้อนได้ว่าท่านเป็นคริสเตียนที่ไม่ได้จริงจัง ท่านประนีประนอมบางคนอาจจะแอบทำบาปอยู่ซะด้วยซ้ำนะครับอย่าไปหวังเลยครับว่าจะไปถูกข่มเหงเพราะว่าท่านเป็นทาสของความบาปนะครับแล้วก็ชีวิตดำเนินในความตาย สุดท้ายนะถ้ามีการรับเจอท่านไม่ทนรับแน่ๆนะครับพระคัมภีร์บอกรับเฉพาะคนที่มีชีวิตการมีชีวิตคือการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ การดำเนินชีวิตในความบาปก็คือความตายนะครับ ผมสบายใจมากเลยที่โดนข่มเหงนะครับแม้ว่าน่าจะยังดำเนินชีวิตที่ถูกต้องอยู่ <laughs> นี่นะครับ ต่อมาสมัย จักรพรรดิ ไดโอคลีเชียนนะครับในปีคศ303ถึง311มีการข่มเหงครั้งใหญ่และรุนแรงที่สุดเขาเรียกว่า Great Persecution นะครับมีการสั่งเผาทำลายพระคัมภีร์ทำลายโบสถ์จับกุมผู้นำและบังคับให้คริสเตียนเลิกเชื่อนะครับ ต่อมาจุดสิ้นสุดการข่มเหงในจักรวรรดิโรมันเนี่ยมันเกิดขึ้นในสมัยจักรพรรดิคอนสแตนตินนะครับทรงกลับใจมาเป็นคริสเตียนนะแล้วสถานที่ต่างๆเนี่ยที่มันเป็นโบสถ์ในปัจจุบันที่เหลือมีการค้นเจอว่าบ่อน้ำ พระแม่มารีอยู่ที่ไหนนู่นนี่นะครับที่กลายเป็นโบสถ์ปัจจุบันเนี่ยก็เกิดในสมัยนี้หมดจากคุณแม่ของจักรพรรดิคอนสแตนตินนะครับที่ศรัทธาในพระเจ้าแล้วก็เลยไปหาว่าบ่อน้ำตรงนี้พระเยซูโดนตรึงตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นหลักฐานนี้มีเกิดในยุคของกษัตริย์คอนสแตนตินทั้งสิ้นนะครับ กลับใจมาเป็นคริสเตียนจากหมายสำคัญในการรบนะครับแล้วก็สุดท้ายออกกฤษฎีกาแห่งมิลานออกมานะ Edict of Milan ในปีคศ313ให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาแก่ทุกคนนะครับจากนั้นคริสตจักรก็ยังไม่ได้หยุดถูกการข่มเหงนะครับแต่เปลี่ยนรูปแบบ ในยุคกลางและการปฏิรูปศาสนาในปีคศ500ถึง1700นะครับยุคนี้ศาสนาคริสต์โดยเฉพาะนิกายโรมันคาทอลิกกลายเป็นศาสนาหลักของยุโรปนะครับการข่มเหงเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ การข่มเหงจะกลายเป็นการข่มเหงกลุ่มที่มองว่านอกรีต จากกลุ่มหรือกลุ่มคริสเตียนที่มีแนวความคิดแตกต่างจากคริสตจักรกระแสหลักนะครับจึงถูกข่มเหงโดยคริสตจักรเอง ที่พระเยซูได้บอกว่าจะนำท่านไปยังธรรมศาลาไง หมายว่าทั้งคริสเตียนด้วยกันนี่แหละที่จะข่มเหงกันนะครับและ จะใช้กฎหมายบ้านเมืองในการข่มเหงคริสเตียนด้วยนะครับต่อมาในการปฏิรูปศาสนานะครับที่มีการแยกนิกายคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์ออกมานะครับนำไปสู่สงครามศาสนาและการข่มเหงที่รุนแรงทั่วยุโรปนะครับต่อมานะครับในยุคสมัยปัจจุบันนะ ในคศ ศตวรรษที่ 20 ถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับถือเป็นยุคที่มีคริสเตียนถูกสังหารเพราะความเชื่อมากที่สุด กว่าทุกยุครวมกันเลยนะครับพี่น้องอาจจะไม่ทราบว่าอยู่ในประเทศที่สบายมากเลยนะครับ ลัทธิอเทวนิยมและคอมมิวนิสต์นะครับรัฐบาลคอมมิวนิสต์หลายประเทศมากๆเลยนะครับมองว่าศาสนาเป็นยาเสพติดและพยายามจะกำจัดคริสตจักรนะครับมีการ ปิดโบสถ์สังหารจำคุกศิษยาภิบาลและผู้เชื่อเต็มไปหมดเลยนะครับในยุค ไม่ว่าจะเป็นลัทธิ มาร์กซิสต์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการจับข่มเหงคริสเตียนจำนวนมากจริงๆ ต่อมาลัทธิชาตินิยมสุดโต่งเช่นยุคนาซีเยอรมันคริสตจักรที่ต่อต้านฮิตเลอร์นะครับก็ถูกกำจัดเช่นเดียวกันนะครับในปัจจุบันยังมีกลุ่มศาสนาหัวรุนแรงนะครับในแถบตะวันออกกลางหรือในหลายที่ที่มีกฎหมายเขาเรียกว่าอพอสตาเซียนะครับใครกลับใจจากศาสนาเขามาเป็นคริสเตียน ฆ่าได้ไม่มีใครจับ ผิดกฎหมายไม่ผิดแต่ไม่มีใครจับนะครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นเต็มไปหมดในแอฟริกาก็จะมีกลุ่มก่อการร้ายนะครับที่ ฆ่าคริสเตียนทำเผาโบสถ์คริสเตียนจำนวนมาก เราอยู่ในประเทศที่ปลอดภัยมากๆเลยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าถ้า เจ้ายังล้มลงในที่ราบเจ้าจะทำยังไงในลุ่มแม่น้ำจอร์แดนหมายว่าลุ่มแม่น้ำจอร์แดนน้ำมันรุนแรงพระคัมภีร์บอกกระโจนเหมือนสิงโตเลยนะครับกระโจนเข้าคอกแกะ หมายว่ามันอันตรายมากๆเนี่ย ขนาดที่ปลอดภัยอย่างเงี้ย เรายังล้มเลยฮะ ที่ที่ปลอดภัยมากๆก็ยังล้มเลยเจ้าวิ่งแข่ง กับคนยังแพ้จะไปแข่งยังไงกับม้า พี่น้องเข้าใจไหมครับพระคัมภีร์กำลังพูดถึงระดับของความอดทน หมายว่าเราจำเป็นจะต้องยืนหยัดจริงๆพี่น้องถ้าพี่น้องเป็นคนอ่อนแอเป็นคริสเตียนเนื้อหนังนี่นะครับ อย่าไปหวังอะไรมากนะครับว่าท่านจะมีบำเหน็จไม่มีแง่ๆ 1 2นะครับ ก็อาจจะหลงหายไปได้หรือว่าอาจจะปฏิเสธพระเยซูไปก็ได้เพราะปกติก็เหยียบหน้าพระเยซูอยู่แล้วทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นในรัฐหลายรัฐนะครับไม่ได้ห้ามศาสนาโดยตรงแต่คุมอย่างเข้มงวดนะครับอย่างประเทศใกล้ๆเราเนี่ยก็มีการคริสตจักรที่ไม่อยู่ในระบบไม่อยู่ในคำสอนที่รัฐมีการได้ปรับปรุงให้เหมาะสมเนี่ยก็จะถูกกำจัดนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าการข่มเหงเนี่ยมีแต่รุนแรงขึ้นนะครับและการใช้อำนาจของศาสนาสื่อและภาครัฐ มาเพื่อกำจัดคริสตจักรหรือคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมนะครับหรือว่ายืนหยัดในหลักการเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ นะครับหรือว่าท่านโดนข่มเหง นะครับเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ใน2ทิโมธีบทที่3ข้อ12นะครับแท้จริงทุกคนที่ปรารถนาจะดำเนินชีวิตตามทางพระเจ้าในพระเยซูคริสต์จะถูกกดขี่ ข่มเหงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาแบ่งปันในหัวข้อเกี่ยวกับคริสตจักร ที่สมดุลเนาะในหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องว่าคริสตจักรเนี่ยจำเป็นจะต้องโดนข่มเหงนะครับจะมีการข่มเหงในรูปแบบต่างๆในรูปแบบของการใช้ กลุ่มศาสนาในการมาข่มเหง นะครับหรือจะใช้อำนาจบ้านเมืองในการฟ้องร้องนะครับอันเป็นความเท็จเพื่อจะจับ คริสเตียนบางคนบางกลุ่มไปกล่าวรายงานต่อหน้าสิ่งต่างๆเพื่อจะโจมตีนะครับเพราะพระคัมภีร์บอกว่าจะประทานถ้อยคำให้ถ้ามันไม่มีการไปอยู่ต่อหน้าศาลหรือว่าการพูดต่างๆมันก็คงไม่มีจำเป็นจะต้องมีการให้ถ้อยคำจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบนี้จึงเป็นรูปแบบที่เราเริ่มเห็นนะครับ ในสิ่งที่เราเกิดขึ้นตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นหมายว่าผมเลยอยากหนุนน้ำใจพี่น้องว่า มันใกล้แล้วนะครับมันเริ่มเห็นบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาตลอดชีวิตนะครับแล้วก็มันเริ่มเห็นเข้ามาเรื่อยๆหมายความว่าเหตุการณ์โลกเนี่ยมันงวดเต็มทีแล้วท่านอาจจะเป็นคนกลุ่ม ที่ได้เห็นการเสด็จกลับมาของพระเยซูตัวเป็นๆ ก็ได้นะครับแต่ว่าดีกว่าถ้าจะถูกรับไปก่อนนะครับไม่ต้องไป วิ่งหนีใส่รองเท้ากีฬาแล้วก็วิ่งอยู่แถว ไล่ล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรถ้าท่านเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับพระเจ้าก็จะทรงโปรด ผมถ้าเชื่อว่ามีการรับเจอนะครับเราก็คงไม่ต้องเข้าไปสู่พระพิโรธเพราะเราเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าแต่ถ้าท่านดำเนินชีวิตอาธรรมนะครับไม่มีใครรู้หรอกครับว่าท่านดำเนินชีวิตยังไงแต่ผลมันไม่หลอก ผลไม่หลอกเชื่อผม ถ้าท่านยังดูหนังโป๊ช่วยตัวเองทำบาป หลีผู้หญิงเจ้าชู้ หรือท่านยังดำเนินชีวิตอะไรสักอย่างนะครับสุดท้ายผลเนี่ยมันจะไม่หลอก นะครับเราหลอกกันไม่ได้ผมเองก็ไม่มีสิทธิ์เพราะผมไม่เป็นคนที่ตัดสินนะครับแต่ว่าพี่น้องเชื่อผมว่าผลมันไม่หลอกจริงๆนะครับ นะครับขอบคุณนะครับ